ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยยังสบายดีกันอยู่หรือเปล่าแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยกันนักพากย์แล้ววันนี้ผมก็ต้องขอบอกกันเลยว่าเรื่องในวันนี้นั้นเป็นฉากสี่คนสองคู่แถมสลับคู่ไปสลับคู่มาผมนี่อย่างชอบและถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่พร้อมแล้วงั้นเราไปฟัง spoil เรื่องของพวกเธอคนนี้กันได้เลย
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
และพอเปิดเรื่องมาในห้องเรียนห้องหนึ่งเราก็จะเห็นนางเอกสองคนนะครับแต่นางเอกคือคนที่ยืนอยู่ข้างหลังสองคนนะไม่ใช่คนที่นั่งอยู่แต่ทว่าคนที่นั่งอยู่มันก็ไม่ใช่นางเอกนะมันเป็นแค่ตัวประกอบและผมเชื่อว่ามันต้องมีท่านผู้ชมบางคนทักมาหาผมเฮ้ยพี่พี่ไอตัวประกอบคนนี้มันชื่ออะไรวะผมขอบอกเลยนะตู่ไม่รู้และก็ตัดฉากมาที่พระเอกของเรื่องนะครับและไอสองคนนี้ที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่นี้มันก็เป็นพระเอกของเรื่องแล้วจากนั้นผู้หญิงตัวประกอบสองคนนี้มันก็คุยกันนะครับว่าวันหนึ่งนั้นมันจุอ้ากับแฟนตั้งห้าครั้งและพอไอพระเอกสองคนนี้มันได้ยินตัวประกอบสองคนคุยกันมันก็ตะโกนออกมาดังว่า เงียนวุ้ยแต่ทว่าไอ้พระเอกคนนี้มันก็พูดออกมาว่าเฮ้ยชิบหายมึงจะตะโกนหาพระแสงอะไรวะแล้วไอ้พระเอกหนึ่งมันก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับแล้วให้ไอ้พระเอกสองดูเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนดารา เอ วี คนนี้มันหน้าตาเหมือนเพื่อนในห้องเราเลยนะเว้ยแต่ทว่าไอ้พระเอกสองมันก็พูดขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่มั้งมันก็แค่คนหน้าเหมือนเฉยๆละมั้งแต่ทว่าไอ้พระเอกหนึ่งมันก็บอกว่ามันใช่นะจากที่ฉันสังเกตหุ่นของเขามาแล้วนะแล้วจากนั้นนางเอกหนึ่งก็ได้มาแอบดูข้างหลังไอ้พระเอกหนึ่งนะครับว่ามันทำอะไรอยู่แล้วนางเอกหนึ่งก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นไปแล้วก็พูดว่าเฮ้ยบักภาคนี่มันเบิ้งหนัง เอ วี และคนที่ไอ้พระเอกหนึ่งมันบอกว่าหน้าตาเหมือนดารา เอ วี ในรูปก็คือคนที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับเป็นนางเอกคนที่เรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยอะนะจะใครก็ช้างเหอะนักพากย์ไม่สนหรอกนักพากย์ชอบคนนี้ และจากที่ผมสังเกตแล้วไอ้พระเอกสองดูเหมือนว่ามันจะแอบชอบนางเอกสองนะครับและพอไอ้พระเอกสองมันกลับมาถึงบ้านแล้วมันก็เปิดหนัง เอ วี ดูทันทีอะนะแถมหนัง เอ วี ที่มันดูหน้าตาดารา เอ วี คล้ายนางเอกสองเลยนะแล้วจากนั้นพระเอกสองมันก็ทำการเอาอโคยออกมาแล้วทำการขยี้แฟบทันทีเขานั้นทำการเอียงมุม สี่สิบห้า องศาเพื่อทำให้แรงเสียดสีเกิดมากขึ้นแล้วจากนั้นก็เรียบร้อยภายใน สามสิบ วินาทีมันเป็นกฎฟิสิกส์ผมวิจัยมาแล้วทดลองกับตัวเองมาแล้วด้วยว่าซานห้ามลอกเลียนแบบถ้าจิตใจของคุณไม่แข็งพออ่ะนะและพอเช้าวันต่อมาที่โรงเรียนไอ้พระเอกหนึ่งมันก็มาหาพระเอกสองนะแล้วมันก็พูดออกมาว่าเฮ้ยเพื่อนของมาส่งแล้วว่ะและไอ้พระเอกสองมันก็พูดขึ้นมาว่าเอ้าแล้วกูจะไปรู้เหรอว่ามึงสั่งอะไรมาไอ้พระเอกหนึ่งมันก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเงียบๆนะอย่าไปบอกใครกูสั่งหอยกระป๋องมากูลองแล้วโคตรนิ่มอ่ะฟินเวอร์ไอ้พระเอกหนึ่งมันก็พูดขึ้นมาว่ามึงอยากเอาไปใช้ปะกูให้ยืมไอ้พระเอกสองก็ตอบกลับไปว่ามึงจะบ้าเหรอนี่มึงเอาของที่มึงใช้แล้วไม่ให้กูยืมเนี่ยนะเดี๋ยวก็ติดโรคชิบหายวายวอดหมดเฮ้ยเพื่อนมันฟินจริงนะเว้ยมึงดูมือกูดิเมื่อคืนเนี่ยกูทำแบบนี้นะ <laughs> และในจังหวะนั้นนางเอกหนึ่งกับนางเอกสองก็เดินมาพอดีก็ได้ยินการสนทนานี้เขานางเอกหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าคุยอะไรอยู่เหรอเขาคุยด้วยได้เปล่าคุยเรื่องลามกอยู่อะสิ โคตรเสือก โอ้โห ชุดว่ายน้ำนี่มันเจริญสายตาดีจริงๆ เมื่อไหร่โรงเรียนของผมมันจะมีกีฬาว่ายน้ำล่ะเนี้และสุดท้ายก็เลิกเรียนดูเหมือนว่าทุกคนนั้นกำลังจะพากันกลับบ้าน และพอถึงเวลาเลิกเรียนแล้วนางเอกหนึ่งมันก็ได้แวะมาหาพระเอกหนึ่งนะครับ มันแวะมาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนกูอยากจะเห็นไอ้ของที่มึงสั่งมานะ พระเอกหนึ่งก็ตอบกลับไปว่านี่จะบ้าหรือไงมันเป็นของส่วนตัวนะจะเอามาให้ดูกันง่าย ๆ แบบนี้ได้ยังไง แต่นางเอกหนึ่งก็ตอบกลับมาว่าถ้านายไม่ให้ฉันดูนะ ฉันจะเอาเรื่องที่นายสั่งของไอ้นี่มาไปฟ้องรุ่นพี่คนที่นายแอบชอบ และสุดท้ายพระเอกหนึ่งก็เลยต้องพาไปดู และพอพระเอกหนึ่งเอาออกมาให้ดูแล้วนางเอกหนึ่งก็บอกว่าเล่นให้ดูหน่อยได้เปล่า พระเอกหนึ่งก็ตอบกลับไปว่านี่จะบ้าเลยไงของแบบนี้ใครเขาให้เล่นให้ดูกัน และที่สำคัญก็คือฉันก็ไม่ค่อยมีอารมณ์ด้วยนะ ถ้าเธอทำให้ฉันมีอารมณ์ได้ฉันก็จะเล่นอยู่หรอก <laughs> นางเอกหนึ่งก็ตอบกลับมาทันทีได้สิไอ้พระเอกหนึ่งก็ตอบสวนกลับมาเฮ้ยกูพูดเล่น นางเอกหนึ่งก็สวนกลับไปอีกว่าเฮ้ยกูจริงจังนะเนี่ย และก็เรียบร้อยครับนางเอกหนึ่งเปิดกกนให้ไอ้พระเอกหนึ่งดูโดยที่ไม่สนใจเลยว่ามีใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่า พระเอกหนึ่งก็ไม่สนใจอะไรเหมือนกันทำการหยิบอาโคยออกมาแล้วทำการเล่นทันที และที่สำคัญก็คือนางเอกยังทำการเล่นให้ด้วย และพอเสร็จแล้วนางเอกก็ทำการออกออกทันที โดยที่พระเอกหนึ่งนั้นไม่ต้องขอเลยแม้แต่น้อยนางเอกทำการพุ่งเข้าไปออกออกทันที และก็เรียบร้อยทั้งสองคนก็ทำการจูอากันทันที โดยที่ไม่สนเลยว่าพระเอกสองกับนางเอกสองนั้นอยู่ข้างหลังแม่แบบนี้ไม่รู้จะเรียกว่าด้านหรือเรียกว่าร้านดีเนี้ย และพอพระเอกหนึ่งกับนางเอกหนึ่งจูอ้ากันเสร็จแล้วทั้งสองคนก็ได้ไปดึงพระเอกสองกับนางเอกสองลงมา และสุดท้ายคู่มันก็จะเป็นแบบนี้นะ พระเอกหนึ่งกับนางเอกสองพระเอกสองกับนางเอกหนึ่งและพอจบภารกิจสี่คนสองคู่เสร็จแล้วทุกคนก็พากันแยกย้ายกลับบ้านแล้วหนังก็ตัดจบทันที เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมกับหนังเรื่องนี้ผมนี่โคตรชอบนางเอกหนึ่งเลยมี